โซคูนี่จัดอยู่ในโซนที่เขาเรียกว่าร็อกไทยนะฮะซึ่งเราเนี่ยไม่ใช่วงแรกๆแน่นอนฮะเรามาทีหลังเริ่มแรกก็คือวงโลโซอะไรก็ว่ากันไปมีศิลปินกลุ่มหนึ่งครับที่หลายๆคนรักเขามากคุณจะเชื่อหรือไม่ว่าซ้ายและขวาของผมคือพี่บาสพี่บอล Bangkaew
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโซคูครับ
ก็เป็นพี่ชายที่รักกัน
ครับ
ไม่ใช่แค่ในเรื่องงานอย่างเดียวนะฮะคอมพิวเตอร์นี่ก็ช่วยดูแลให้ผมไม่รู้ผมล่าสุดผมไม่รู้เรื่องอันนี้ฮะขอถามเรื่องนี้แล้วกัน Android
Android
มันคืออะไรฮะ
ก็คงเป็น OS หนึ่งของอีกค่ายหนึ่งครับเป็นระบบปฏิบัติการ
พี่บอลนี่ก็เป็นลูกจ็อบ
อีกแบบหนึ่งของโทรศัพท์มือถือ
เป็นลูกสตีฟจ็อบส์ครับ
ครับผม นี่คือเขาไม่ได้เก่งแค่เล่นกีตาร์เล่นดนตรีเล่นกลองอะไรนะฮะเขาเก่งเรื่องไอทีมากและอีกหลายๆเรื่องที่เราไม่รู้กันเอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้ผลงานเป็นยังไงบ้างครับพี่บาสพี่บอลเดี๋ยวให้ช่วยพูดถึงหน่อย
ผลงานครับก็ดีครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังไม่ลืมบาสบอล Bangkaew นะฮะก็หายไปค่อนข้างนานครับแต่ก็อัลบั้มนี้ก็เต็มที่นะฮะเป็นอัลบั้มแรกนะครับที่เราทำงานไม่แข่งกับเวลาเสร็จแล้วก็ ให้คนทุกคนฟังครับ
ครับผมแล้วมีอะไรฝากบอกไหมเพราะว่าแฟนเพลงโซคูเนี่ย 80%
ก็คือฟังเค Bangkaew ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยวช่วยบอกพวกเขาหน่อยวันนี้ได้อยู่ด้วยกัน
ดีใจนะครับที่ทุกคนไม่ลืมกันอย่างที่บอกนะครับอยากให้ลองฟังเพลงดูก่อนนะครับ G Member นะครับเว็บไซต์แกรมมี่นะครับลองฟังเพลง Bangkaew ก่อนมีทุกชุดนะฮะแต่ว่าอยากให้ฟังพัฒนาการก่อนนะเพราะว่าอัลบั้มนี้เนี่ยผมว่ามีความแปลกใหม่ค่อนข้างเยอะเหมือนโซคูครับที่มีความแปลกใหม่นะฮะก็
มี dubstep
ฝากน้องด้วย เป็นยังไงล่ะ
หลังจากกดไลค์แล้วก็มี dubstep อีกว้าวว้าวว้าว เรียกกับผู้ว่าเลยทีเดียว
เราก็ยังติดตามผลงานกันอยู่นะครับกับน้อง
เรียกว่าใส่ทั้งเพลง
ในคลิปของเราวันนี้แฟนๆน่าจะดีใจกันที่ได้เจอพี่ๆนะ
ครับ ครับ
ไงต้องขอขอบคุณมากครับผม
ฝากด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้อง
เจอกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวโซคู
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ